เขมรแดงคืนชีพหรือเมื่อกลเม็ดเด็ดพายของจีนอาจกลายเป็นเสี้ยนหนามใหม่ของฮุนเซน โดยเฮียเหลา ในโลกแห่งการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเงียบไม่ได้หมายถึงความสงบ และเบื้องหลังคำว่าสัมพันธ์อันดี บางครั้งก็อาจซ่อนการหักหลังอย่างเลือดเย็นเอาไว้ ณ เวลานี้ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเผชิญกับกระแสข่าวลือที่น่าจับตา และอาจพลิกโฉมความมั่นคงของภูมิภาค หากมันกลายเป็นความจริงขึ้นมา การฟื้นคืนชีพของเขมรแรงเก่า จากพันธมิตรเก่าสู่ศัตรูใหม่หรือ ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า จีนเคยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนเขมรแรงอย่างแข็งขัน ทั้งอาวุธ เงินทุน และการฝึกฝน ซึ่งนั่นทำให้เขมรแรงกลายเป็นกลไกสำคัญในการต่อต้านการขยายอิทธิพลของเวียดนามในกัมพูชา แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนตาม ฮุนเซนผู้กุมอำนาจมาอย่างยาวนานในกัมพูชา ได้ค่อยๆ เคลื่อนห่างออกจากอ้อมอกของจีนทีละก้าว จนกระทั่งถึงขั้นที่หลายฝ่ายมองว่าเขาหักหลังจีน ด้วยการเริ่มสมคบกับอเมริกา ทั้งทางเศรษฐกิจ ความมั่นคง และการเมืองภายในประเทศ แม้ในเชิงสัญลักษณ์ฮุนเซนยังยิ้มให้จีน แต่ในเชิงลึกความไว้วางใจของปักกิ่งต่อผู้นำเขมรผู้นี้อาจสั่นคลอน กลเม็ดเด็ดพายของจีนเขย่าภายในผ่านเขมรแรงเก่าหรือ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านชายแดนไทยกัมพูชาหลายพื้นที่ โดยเฉพาะแถบที่มีประวัติของฐานที่มั่นเขมรแรง ได้เริ่มซุบซิบถึงความเคลื่อนไหวแปลกๆ ที่อาจเชื่อมโยงกับอดีตผู้นำเขมรแรงพลเอกสลอดึก และเครือข่ายของเขา แม้เขาจะเคยยอมจำนนและกลืนกลายเข้าสู่โครงสร้างรัฐกัมพูชาแล้วก็ตาม แต่โครงสร้างนั้นไม่เคยถูกรื้อทิ้ง เพียงแต่ถูกปล่อยไว้ให้อยู่ได้เอง ภายใต้การควบคุมโดยพฤตินัยของรัฐ เพื่อหล่อเลี้ยงตนเอง แต่คำถามคือทำไมถึงปล่อยไว้ คำตอบอาจอยู่ที่กลยุทธ์ของฮุนเซนที่มองว่าการให้พื้นที่พวกนี้อยู่ได้เอง ภายใต้การควบคุมโดยพฤตินัยของรัฐ จะทำให้พวกเขาไม่กลับมาหัวรุนแรงอีก และอาจถูกใช้ประโยชน์ในบางสถานการณ์ แต่ความคิดนั้นอาจกลายเป็นดาบสองคมแล้วในวันนี้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงข่าวกรองตอนนี้ คือมีข่าวลือว่าทุนจีนจำนวนหนึ่ง ได้เข้ามาซื้อใจและซื้อพื้นที่ในเขตควบคุมของเขมรแรงเก่า เพื่อใช้เป็นฐานเกษตรกรรม การค้า และที่สำคัญคือฐานอิทธิพลใหม่ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง มันก็พอจะอธิบายได้ว่าทำไมจีนจึงยังไม่ตอบโต้ฮุนเซนอย่างตรงไปตรงมา แต่กลับลงทุนทางอ้อม ผ่านการรื้อฟื้นกลุ่มเขมรแรงเก่าขึ้นมาใหม่ ให้กลายเป็นเสี้ยนหนามแฝงในประเทศของเขาเอง ดึกยังอยู่ไหม หรือกำลังถูกรีแบรนด์ กระแสข่าวล่าสุดระบุว่าพลเอกสลอดึกอาจหายตัวไปในช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 ของเดือนที่ผ่านมา ซึ่งข่าวนี้ไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าเขาเสียชีวิต หรือเพียงแต่หลบไปสงบศึก แต่สิ่งที่แน่นอนคือความเคลื่อนไหวของเขาเงียบผิดปกติ จนน่าสงสัย หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าอาจมีการเจรจาลับระหว่างเขากับตัวแทนของจีน โดยเป้าหมายคือการเปลี่ยนฐานเขมรแรงเก่า ให้กลายเป็นนักรบแนวบังชนใหม่ ที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับฮุนเซน หรือในยามจำเป็นลุกฮือขึ้นมาได้ แนวกันชนแบบไทยพม่าทำไมชายแดนเขมรไม่มี หากย้อนดูฝั่งตะวันตกของไทย เราจะเห็นชัดว่าชายแดนไทยพม่า มีแนวกันชนมนุษย์จำนวนมาก ตั้งแต่กองกำลังกะเหรี่ยงว้าแดง ชนกลุ่มน้อยรัฐฉาน ไปจนถึงอารากัน กองกำลังเหล่านี้กลายเป็นกำแพงเลือดที่บีบให้กองทัพพม่าไม่สามารถควบคุมพื้นที่ชายแดนได้เต็มที่ แต่ในฝั่งกัมพูชาไม่มีเลย ชายแดนไทยกัมพูชาถูกควบคุมโดยรัฐบาลพนมเปญอย่างเด็ดขาด ไม่มีพื้นที่ว่างให้กลุ่มติดอาวุธ หรือชนกลุ่มน้อยใดขึ้นมาตั้งหลัก สะท้อนให้เห็นว่าฮุนเซนไม่เคยปล่อยให้มีเสี้ยนหนามอยู่ใกล้เขาได้เลยเลย ดังนั้นถ้าจีนต้องการจะเอาคืนหรือสร้างอำนาจต่อรอง มันจึงจำเป็นต้องสร้างแนวกันชนใหม่ที่ฝั่งกัมพูชา และกลุ่มเขมรแรงเก่าก็คือคำตอบเดียวที่ใช่ จีนจะลงมือจริงหรือยังเป็นแค่ข่าวลือ แน่นอนว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าจีนลงมือสนับสนุนเขมรแรงเก่าอย่างจริงจัง แต่ถ้ามองจากประวัติศาสตร์การแทรกแซงของจีนต่อภูมิภาคนี้แล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จีนทำไม่ได้ จีนเคยสนับสนุนคอมมิวนิสต์ไทยผ่านลาวเหนือ จีนเคยสนับสนุนเขมรแรงสู้เวียดนาม จีนเคยใช้เงินล้มรัฐบาลแอฟริกาทั้งแถบ และถ้าเขาเชื่อว่าฮุนเซนหักหลังเขา ก็อย่าแปลกใจว่าเขมรแรง return จะกลายเป็นหนึ่งในกลเม็ดเด็ดพายของจีน บทส่งท้าย มันเป็นเพียงการมโนหรือคือสัญญาล่วงหน้า ณ วันนี้เรายังไม่มีคำตอบชัดเจนว่าเขมรแรงจะฟื้นคืนชีพ หรือจีนจะลงมือลับๆแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ความมั่นคงของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตกำลังเผชิญคลื่นใต้น้ำครั้งใหม่ และหากวันหนึ่งคลื่นลมจากชายแดนพัดแรงขึ้น ประเทศไทยคงต้องเตรียมพร้อม ไม่ใช่ในเชิงความมั่นคงเท่านั้น รวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ การค้า และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจปั่นป่วนขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เขียนโดยคมเขี้ยวชายแดน นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เคียเหลาเสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ